ของไทยทุกส่วน
อยู่ดำรง
เนี่ยเวลาเขาบอกเมียมีเมียพี่ต้องมาเธอมีผัวหรือยังอะ
เรื่องของฉัน
เธอมีผัวหรือยัง
เอาใหม่ ฉันไม่จำเป็นต้องมีของของฉันฉันบริหารเอง เนาะ
ไอ้บริหารน่ะเข้าใจ
มาเดือดร้อนอะไรกับของของฉัน
ฉันก็เป็นห่วงบริหารบ่อยๆกลัวมันจะช้ำ
ไม่เป็นไร
เออ
ฉันอยู่ได้
อะไรนะ
ฉันอยู่ได้
เธออยู่ได้เหรอแต่ฉันอยู่ไม่ได้
อยู่ได้ เรื่องของเธอ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเรื่องร้องเพลงไม่เท่าไหร่เรื่องตีกันน่ะถามจริง
แหมนี่บอกว่าเราต้องดีใจก่อน
ครับ
คุยกับพี่ๆเขาก่อน
ครับ
ขอบคุณที่มาดูพวกเรานะคะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆ
หายเหนื่อยเลยนะ
หายเหนื่อยเลย
เพราะเราก็มานอนน้อยมาก
อย่าใช้อย่าเพื่อเขาเราไม่นอนก็ได้
จะว่าไป จริงๆ
จริงๆครับ
เราก็นอนน้อยมาก ถ้าวันนี้ร้องเพลงแล้วขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะคะนอนน้อยมากนะคะแต่ก็อยากจะร้องให้ฟังเต็มที่ไปเลย
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ ค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วไม่ต้องร้องเพลงเราลงไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่าไหม
จริง นั่นสิ
ผมว่ามันน่าจะ work กว่าเนาะ แต่สัญญาก่อนถ้าผมลงไปต้องให้ผมขึ้นมาด้วยนะ ถ้าลงไปแล้วขึ้นมาไม่ได้ดิเธอก็ร้องเลยแล้วกัน
ได้พี่
ฉันก็ไปรับจ้างถ่ายรูปแล้วเธอก็ร้องไป คนเรามันต้องแบ่งเบาหน้าที่ดิ เธออย่าเอาเปรียบ
กินแรงเนาะ
ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธออย่ามาเอาเปรียบฉัน ผมพูดตรงๆนะฮะจากใจไม่ได้บูลลี่ก็พูดตรงๆร้องถอนสายบัว
บูลลี่อ่ะ
ไหนถอนสายบัวให้ดูหน่อย ลงอีก
ได้เท่านี้แหละ
ทำไม
ข่าวมันติด
นี่เหมือนนุกไหมฮะเหมือนนุกไหมฮะ ช่วงนี้นุก กินเยอะไปหน่อย
อ่ะแต่ฉันเป็นคอรัสให้นุกนะ
อ๋อเหรอ
น้องเป็นคอรัสให้นุกนะ
เหรอ ไม่เอางี้ดีกว่าเราคุยกับเพื่อนๆ เพลงแรกของเธออะ ปีไหน
อะไร
<laughs>
ตอบซะดังเลย อันนั้นนะชุด3ตบมือข้างเดียว
อะ
ปี 43
โอ้โห ปรบมือข้างเดียวปี 43 เด็กๆของฉันบริการปี 2536 คือเธอเด็กๆอ่ะ แล้วฉันรู้ตัวนะว่าตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่ถามหรอกว่าพวกคุณอายุเท่าไหร่ ดีไหม มารุ่นนี้เราจะไม่คุยกันเรื่องอายุแต่
ใช่
ต่างคนต่างพูด ได้แต่มอง รักที่กันเมื่อ
จะทำ อย่าลายอย่าโทษใคร มันได้อะไรขึ้นมา
ใช่มันได้อะไร
เมื่อคนมันหวั่นไหว
โคตรผิวอะ นี่มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
อันนี้มานี่ค่ะเชิญค่ะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาให้หอมทีสิ
ขยับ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 
ขอหอมทีสิ
โอ้ได้ทุกเพลงเหมือนกันเนาะ แทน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 
มันเล่าวัวกระทิง
บ้านไหนอยากได้ผ้าคีริ้วเชิญนะคะวันนี้มา
โธ่ เสื้อเขา
จะตื่นเต้นอะไรผ้าคีริ้ว
เดี๋ยวขอหอมทีดีมา แม่ ชีวิตเขานะชีวิตเขานะ โดนมาทุกไซส์แล้วไซส์นี้เขาไม่เคยโดนเลย จริงๆเขาพูดในฐานะเพื่อนเลยนะ โอ้โห
หมายถึงเท้าหมายถึงเท้าเหรอ
แน่นๆเลยอ่ะ โอ้โหเอาแก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
กำลังจะเข้าเรื่องดีๆ
โอเคโอเค
แต่ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาครับเพราะผมมาทำงาน และจะไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่าผมทำหมันแล้วเหมือนกันครับ เฮ้ยเอาไปจากเสื้อไม่ได้ต้องเอากลิ่นไปด้วย
โอ้โห สกปรก
ขอบคุณนะครับ เขาว่ามันเหมือนอ่ะ เหมือนปูพงศิษฐ์ปะ
เหมือน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักกายพักใจ ที่นี่เขาได้ทุกเพลงนะพี่ลองสิ เขาได้ทุกเพลงจริงพี่ลองร้องอะไรขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวเขาตอบหมดเลย
อ๋อเหรอ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
นั่นไง
ไม่เคยทอดทิ้ง คืนนะ
ขาแม่ อย่าดึงอย่าดึงค่ะเดี๋ยวล้มลงไปแล้วพี่จะเดือดร้อนนะคะ พูดเลย
ก็เห็นล้มทับมาล้มทับ
นี่วันนี้ใส่เสื้อหนามงิ้วมานะอย่านะ ตำตายเลยนะ
เฮ้ย
อาจ๋าเดี๋ยว
ไม่แล้วสายตาดีมากเลยอ่ะ
ใช่เอาไกลๆนิดนึงไกลๆนิดนึง
ยืน เอาข้างหลังสบายดีไหมจ๊ะ
ตามันยาว
ถ้าสบายดีส่งเสียงหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่คิดถึงคนข้างหลัง
คิดถึงค่ะคิดถึงแล้วก็
ว่าเรื่องของเราดีกว่า
ใช่เดี๋ยวร้องเพลงหน่อยเนาะเดี๋ยวจะคุยกันสักเช้าแล้วก็จะไม่ได้ร้องเขาให้มาร้องเพลง
ครับ
โอเคไหมคะเดี๋ยวปันจะร้องเพลงนะคะเดี๋ยวว่าเป็นการเป็นงานนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไปกันใหญ่แล้วเนี่ยหมุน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 
เพื่อ
นึกว่าลงอาคม กลัวยุ่ย <laughs> เนี่ยศิลปินเริ่มยุ่ยแล้วนั้นเนี่ยเนื้อเละเลยเนี่ย
ไม่ยุ่ยนะตึงมากเลย
ยุ่ยแล้ว เละมากเลย
โอ้โห
ใครจะตึงเหมือนเธอล่ะ ออกกำลังอ่ะ
โอ้โหขาหน้าเขาหนักเหมือนกันนะ
<laughs> อยากลองขาหลังแม่
ไม่เอา
<laughs> ช่วงนี้สวดมนต์เก่งโดยเฉพาะสวาขาโต
AI อ่ะใช้กำลัง ยะถาวริวหาปูราไม่เอาสิ
<laughs> ไม่เล่นละเราร้องเพลงให้ที่แบบเขาร้องไม่ได้ปันลองดูแล้วพี่ไม่มี
ไม่มีเหรอครับ
ใจเย็น
นี่รีบอีกแล้ว
อย่าเพิ่งฮะพี่เขารีบ
เอาไหม
บ้านไกลเหรอคะ อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งสินานๆมาทีอุตส่าห์บินมาตั้งไกล
เดี๋ยวเขาขอลองเพลงหนึ่ง
ได้
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ลองสิพอรัดให้
ไม่เหนื่อยไม่อะไร
เรากินเลดบูมา
แล้วมาอยู่ข้างหลังผมก็ระแวงไปหมดเลยอ่ะ
เราไม่ชอบข้างหลัง เราไม่ทำร้ายคนข้างหลัง
เราก็ไม่ชอบข้างหลัง
เหรอ
เราชอบอยู่ข้างล่าง
อ๋อ คนข้างล่างนี่เอง
เอ๊ะเราจะเข้าเรื่องอะไรเนี่ย คือเมื่อกี้ปานเขาร้องเพลง
ใช่
เหมือนแบบเขาโกรธเขาเกลียดผู้ชายมาแบบ ผมเชื่อว่าเขาต้องเคยมีความรักอ่ะ แล้วเหมือนแบบคิดว่ารักอ่ะ แล้วก็โดนผู้ชายทิ้งอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยตกใจแล้วอ่ะจากข้างหลังมาข้างๆแล้วอ่ะ ไม่ ถ้าเขามาข้างหลัง แล้วเขามาข้างๆแล้วถ้าเขามาใกล้ๆช่วยเตือนเขาด้วยนะ นี่เอาจริงนะ แล้วเขาชอบด้วย
กลัวเขาเหรอ
ยำดาราเนี่ย <laughs> เสียงโคตรน่ากลัวเลย ไป
จะร้องเพลงให้อีกเพลงหนึ่งจะไปแล้วปวดเยี่ยว
<laughs> โอ้โห ลำพังไม่ปวดเยี่ยวก็บวมขนาดนี้ โอ้โห โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงรักยุค 90 ให้ฟังนะ มอบสำหรับทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่ที่มีความรักนะจ๊ะ
เวียนไฮม์ ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมคะแม่
นะ It live deep
Ich liebe dich.
I love you.
Ich liebe dich.
Happy birthday to you.
โป้โป้
Happy birthday to you.
ฮู้ฮู้
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ใครเกิดใกล้ๆนี้
ใช่เราอวยพรหมดเลยนะครับ
ในเดือนนี้ทั้งหมดขอให้ทุกท่านมีความสุข
เราเกิดใกล้ๆกันปีเดียวกัน
มีความสุข ร่างกายแข็งแรง
นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
นะคะ
Happy birthday to you. เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไง
เราไปเรื่อยๆ
เรามาถึง Happy Birthday ได้ยังไง
เราเล่นแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆไม่มีคอนเซ็ปต์
เอา ถ้าเลื่อยเปื่อยเราทำไปแล้วเราเอาแบบจริงจัง
ขอบพระคุณค่ะ
เนี่ย พอช่วงชุลมุนก็หยิก พอช่วงชุลมุน เฮ้ย What's up
อ้าว
ยังไงเพื่อน
อะไร
นี่เพื่อน
เพื่อนใคร
เขา
เขารู้จักตัวหรือเปล่า
รู้เขาใส่เสื้อเขา
อ๋อโอเค
เขาบอกแม่นี่ใครอ่ะ
พี่ ที่เนี่ยมันประกันยากทำอะไรก็ระวังนิดนึง
เอาอีกแล้วนี่เด็ก
ขอร้องอย่ามีเรื่องเลยมันเคลียร์ยาก มันไม่ใช่บ้านเรา
ร้องเพลง
มีเรื่องไปเรื่อยๆไปเปื่อยไม่ได้
ร้องเพลง
นะ โอเคไหม
ร้องเพลง
ร้องเพลง อ้าวเนี่ย
โถ
ขายุขายุ
เดี๋ยวขึ้น
ขายุมา
เอามา
อ้าวเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปได้นะ เซลฟี่แบบภาพนิ่งหน่อยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแฟรงค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยพี่แอนอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ผู้มีอุปการะคุณเราหน่อย ที่จัดการเรื่องวีซ่าให้เรานะครับเรามาอย่างมีความสุขนะครับได้มาเจอทุกคนนะครับ